เล็บหรือเคม ที่บ้าดูเล็ก
ที่ไหนออกัส ไปถามเจ้าหน้าที่ว่าไปยังไงค่ะ
ได้แล้วเหรอ
แก่งกระจานเล่มละ100 บาท
ฟ้าไปดูหน่อย มาอยู่
อุ้ยผีเสื้อเยอะเลยอ่ะ
มาแล้ว เสื้อมันน่าจะกินแบบ
นี่จับได้แล้วอ่ะเห็นไหม
ขอดูหน่อย ตอนแรกว่ามันจะล่วงตาย
เป็นไง Google แม่เก่งปะ นี่เลยได้
มันหนีไปเลยอ่ะ
เออแม่ลองบ้างปะล่ะ
เนี่ยครับเนี่ย
แม่จับได้ไงก่อนแม่เนี่ยแม่บอกว่าไม่
ไม่ใช่ละแผล ไม่ใช่ปิง
เปลี่ยนแล้ว
ไม่ใช่แผล
แม่รู้ได้ไงอ่ะเฮ้ยอะไรตามอ่ะ
เธอ ป่าอันตราย
มันจะได้ขึ้นเลยก็หวาดระแวง
ผีเสื้อ ไปดูผีเสื้อกันไม่ใช่ออกามันเป็นแผล
มันก็แค่แผลที่เรากัดแกะ
ไม่ต้องขึ้นไปหรอกใช่ไหม
ใช่ หนึ่งสอง
อันนี้วิดีโอนะไหนบอกว่าไม่มีอะไร
อ่ะไป
โดนยุ
เต็มเลย
หนูอยากลำทานอุ้ยน้ำเย็น
อึ๊บอึ๊บ มาแล้วจ้า
แม่แล้วถ้าหนูลุยตรงเนี้ย
พวงหนึ่งฟ้าออกมา ไม่เห็นก้อนหินเลยอย่าง
รอด้วยรอด้วย
นี่
ค่ะ
ผมเลอะยากของก็หมดเลย
อันที่สองมาแล้ว เย้ ลุยต้องพับ น้ำเย็นสุดๆเลยจ้า หาปลาเหรอ กูเกิลหา อุ้ยตรงนี้เยอะเลยค่ะอุ้ยน้ำใสแจ๋วเรียบร้อยสนุกไหม Google แจ๋ว
ป้า
ใช่ป่ะ
เอากันเอาก่อน
โบกมือหน่อยเย
ใจนู่นนี่คันลงแล้ว
้
ดูน้ำมันสวยมาก
ใหม่ มันทำแบบเมื่อกี้
มุมนี้ดีกว่าวิ่งกลับวิ่งกลับ
ฮะ เมื่อกี้เยอะกว่าเพราะเรามีระวังตรงนี้เยอะกว่า เออแต่ตรง
อุ้ยพัดโดนด้วย
เนอะนะ
นี่เศร้าผีเสื้อตายเพียบเลย
ป่าอุดมสมบูรณ์ อ่ะ
โอ้ยมีสั่น
ดูเหมือนสั่นมากเลย ถ้าให้เอากัดจับนะป่านเนี้ยหล่นไปเลย อย่างเงี้ยเหรออย่างเงี้ยเหรอ ตรง ล่าอยากไงก็ตรงเหรอลูก อยาก ตรง พันพัน พันพันล้านวิว มันไม่เยอะมันไม่อันตรายไง อย่างเงี้ยมาเล่นได้
ซื้อปืนกันอีกแล้วเหรอ?